สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ที่ปราสาทบ้านสมอหรือปราสาทบ้านทำจานกันนะครับอ่าตอนนี้เราจะมาอ่าเยี่ยมชมกันคร่าวๆนะครับ ว่าปราสาทนี้มีความสวยงามมีลักษณะเด่นยังไง และมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรที่เราน่าเคารพนับถือ ไปดูกันครับ ครับตอนนี้เราอยู่ที่ซุ้มโคปุระนะครับ ก็คือซุ้มทางเข้า ซึ่งปราสาทที่สร้างจะสร้างโดยพระเจ้าชัยมันที่เจ็ดนั้น จะหันทางทิศตะวันออกโดยแน่นอนนะครับ ก็คือทุกที่จะหันทางทิศตะวันออกสังเกตได้เลยนะครับ ตอนนี้เราจะเข้าไปในซุ้มโคปุระก่อนนะครับ เพื่อจะเข้าไปในตัวปราสาทนะครับ โอเคครับ ตอนนี้เราเข้ามาถึงตัวปราสาทหรือประธานนะปางประธานแล้วนะครับ ซึ่งที่นี่ได้จากที่ได้สอบถามผู้ ชาวบ้านในชุมชนผู้เฒ่าผู้แก่เขาได้เล่ามาว่าที่นี่เป็นอโรคยาสถานหรือโรงพยาบาลเก่าในสมัยพระเจ้าชัยมันที่เจ็ดนะครับ ของขอมโบราณนะครับ เราจะเข้าไปดูข้างในกันเลยว่ามีอะไรบ้างไปดูเลยครับ ขณะนี้เราได้เข้ามาภายในปางประธานนะครับเราจะกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ภายในปางประธานกันนะครับ ทุกคนสามารถเข้ามากราบไหว้กันได้เลยนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้เราได้ทำการไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในปราสาทปางประธานไปแล้วนะครับอ่าตอนนี้เราจะไปดูวิวรอบๆปราสาทนะครับ ว่ามีความสวยงามและเป็นเอกลักษณ์ขนาดไหนไปกันเลยครับ ครับตอนนี้เราอยู่ที่ส่วนของบรรณารักษ์หรือหรือเรียกที่เรียกว่าอ่ะเป็นห้องสมุดเก็บสูตรสมุนไพรตำราต่างๆนะครับ นี่ก็คือส่วนนี้เลยนะครับ สร้างไว้เก็บอ่าพวกสมุนไพรพวกตำราสูตรยาต่างๆครับ ที่ใช้ในการรักษาในสมัยก่อน ครับ หลังจากที่เราได้เยี่ยมชมภายในของตัวปราสาทและภายในกำแพงล้อมรอบแล้วนะครับ เราจะมาชมที่ข้างนอกกันว่ามีอะไรบ้างที่น่าสนใจกันเลยครับ สถานที่แรกที่เราจะไปเยี่ยมชมและไปดูความสวยงามของปราสาทแห่งนี้นั่นก็คือ บาลายนะครับ บาลายสระน้ำวิเศษนะครับ ซึ่งเขาเชื่อกันว่าในสมัยก่อนนะครับ เขาจะใช้เป็นบ่อน้ำที่ใช้ในถัดตักน้ำไปใช้ในการรักษาต่างๆนะครับ เดี๋ยวไปดูกันว่ามีอะไรบ้าง สวยงามแค่ไหน นี่นะครับก็จะมีความลึกมากๆเลยนะครับ ถ้ามีระดับน้ำที่สูงและเต็มพอ นะครับ ก็จะมีต้นไม้ล้อมรอบซึ่งเขาคิดว่าเมื่อก่อนนะครับ ต้นไม้บริเวณนี้นะครับ จะเป็นต้นไม้ที่ เป็นสมุนไพรที่ใช้ในการรักษาล้วนแต่ทางนั้นนะครับ แล้วก็ใช้น้ำนี้ในการเข้าไปรักษาข้างในนะครับ เราจะมาพูดถึงตำนานที่อยู่บนทับหลังกันนะครับ ซึ่งจากที่ผมเคยได้ศึกษามาและจำได้คร่าวๆนะครับ ก็คือเราจะเห็นรูป ยักษ์ตรงนี้ใช่ไหมครับตำนานได้เล่ามาว่ายักษ์ตัวนี้เป็นลูกของพระอิศวรนะครับ พระอิศวรก็คือเทพเจ้า พระเจ้าประจำภาคอีสานนะครับ ซึ่งท่านจะมีตาสามตา ซึ่งตาที่สามถ้าตาที่สามเปิดขึ้นมา พระอีสานจะ มอดไหม้เป็นไฟทั้งภาคเลยนะครับซึ่งก็ตาที่สามท่านก็ได้เปิดมาแล้วทำให้มียักษ์ตัวนี้ออกมานะครับ ซึ่งยักษ์ตัวนี้ได้โผล่ขึ้นมาแล้วไปเจอมนุษย์ชาวบ้านธรรมดา ซึ่งชาวบ้านธรรมดาเนี่ย ชาวบ้านในภาคอีสานเนี่ยเขาบอกว่าไม่ชอบพระอิศวรอย่างมากเลยครับ เพราะว่าชอบสร้างความเดือดร้อนให้นะครับ เขาก็เลย เขาก็เลยสั่งแล้วยักษ์เห็นชาวบ้านก็เลยคิดว่าชาวบ้านเป็นพ่อของเขา ชาวบ้านเลยสั่งให้ยักษ์เนี่ยไปฆ่าพระอิศวรนะครับ ซึ่งพอยักษ์ไปถึงพระอิศวรกำลังจะฆ่าพระอิศวรเลยบอกว่า อ่าข้าเนี่ยเป็นพ่อของเจ้าเป็นคนที่สร้างเจ้าขึ้นมาหลังจากนั้นยักษ์ตัวนี้ก็สำนึกนะครับ ก็คือ ก็ สำนึกว่าตัวเองจะฆ่าพ่อตัวเองได้ไง ก็เลยกินตัวกินแขนกินขาไป แล้วก็จะเห็นว่ายักษ์เนี่ยกำลังเคี้ยวแขนเคี้ยวตัวลำตัวเคี้ยวมือของตัวเองเข้าไปนะครับ